แป๊บๆก็จะปีใหม่แล้ว หลายคนยังคงรู้สึกเหมือนเดิมอยู่เลยใช่ไหม คือเป้าหมายที่เราคิดไว้อะมันยังไม่ขยับเลยอะเราเองก็เป็นเหมือนกันนะ ปีที่แล้วอะตั้งเป้าว่าจะทำโปรเจกต์ 50 แต่ก็ล้มเลิกไปก่อน แต่ปีเนี้ยเราทำใหม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเราอะใช้เวลากับตัวเองเขียนสมุด Mindful Reflection แล้วก็ได้เห็นว่าอุปสรรคจริงๆของเราอะมันไม่ใช่เวลาเลยนะ แต่ว่ามันคือความกลัวที่จะเริ่มศูนย์ใหม่ ความกลัวอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ในใจเรา เราเขียนออกมาแล้วมันทำให้เราสนิทกับตัวเองขึ้นมากๆ จากที่ตอนแรกเราคิดวนคิดมากคิดเยอะไม่กล้าทำกลายเป็นว่าเราเห็นตัวเองแล้วเราก็พาตัวเองขึ้นมาทำได้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเป็นเหมือนเรานะ ลองมาให้เดือนสุดท้ายเนี่ยเป็นเดือนที่เราได้พาตัวเองเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกัน เขียนวันละหน้า แล้วเราจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วไม่ว่าอายุเท่าไหร่อะเราสามารถเลือกได้เสมอ ขอแค่เราซื่อสัตย์กับตัวเองก็พอ แล้วอิสรภาพภายในจะถูกเปิดขึ้นพร้อมกับความสุขที่แท้จริงแน่นอน แล้วเรามาเขียนไปด้วยกันนะเพื่อน